ครับมาเช้าวันจันทร์นะครับมาจับฉลากแจกห้ารางวัลนะครับเพื่อนๆที่ซื้อครบ สามพัน ได้หนึ่งคูปองนะครับซื้อครบ ห้าพัน ได้สองคูปองนะครับแล้วก็โปรเดือนสิงหานะครับซื้อครบ หนึ่งหมื่น นะครับ ได้ไก่สาวฟรีหนึ่งตัวแล้วพร้อมเสื้อนกเล็กหนึ่งตัวขอที่แอดมินได้เลยนะครับเพื่อนๆที่เดินทางมาซื้อหรือว่าส่งทางบ้านนะครับอ้าวรางวัลที่ห้านะครับ รางวัลที่ห้า คุณเด็ดดวงมหาสารคามศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง หกครับติดต่อรับรางวัลที่ห้าด้วยนะครับ รางวัลที่สี่ คุณสมหมายกทมศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หก แปด สาม หก รางวัลที่สี่ติดต่อรับรางวัลด้วยนะครับ มารางวัลที่สาม พี่เพชรชลบุรีนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า แปด ศูนย์ สามนะครับติดต่อรับรางวัลที่สามด้วยนะครับ รางวัลที่สองมา อ้วนสระบุรี ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด สามติดต่อรับรางวัลที่สองด้วยนะครับ มารางวัลที่หนึ่งนะครับ ใครจะได้ไป ลูกแสนกลหนึ่งคู่ คุณสันสุพรรณนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม หก สาม สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ดติดต่อรับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับคุณสันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกนะครับขอบคุณครับ